สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้เรา จะมาเปิด ไข่กันนะครับ ไปหาที่เงียบๆมันก่อน เราจะเปิดไข่กันหนึ่งร้อยฟองนะครับ มาดูกันว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ เพราะว่า เรามีเป้าหมายในการเปิดในครั้งนี้นะครับ ตรงไหนดี เราต้องขึ้นไปสูงสุดนะครับ แถวนี้ก็ได้ เราต้องไปซื้อ อะไรบ้างเนี่ย ซื้อแว่นส่องก่อน เดินไปเดินมา ซื้อเก็บไว้ก่อนนะ เปิดในห้องนี้ก็ได้มา สามสิบฟองนะครับ ทีละห้าสิบฟอง ทีละกี่ฟองวะเนี่ย สิบห้าฟองเท่าไหร่เนี่ย โอ้ สิบห้าฟองสามสิบ ยี่สิบ อ่าทีละห้าสิบฟองอ่ะ มาดูกันนะครับว่าเราจะได้อะไรบ้าง เอาห้าสิบก่อนนะถ้าห้าสิบได้ดีๆก็ เลิกเลย ไป Red Booster ครับ คาฟ่าครับ Mental ครับ Red Booster ครับ คาฟ่าครับ Light Potion ครับ Hat มาแล้ว Mental ครับ Red Booster Hat สองแล้ว Light Mental Score Red Booster Accessory ครับ Shadow ครับ Mental Shadow เฮ้ยดีเว้ย Red Booster Increase เอ จี ไอ Alpha Mental Mental ได้ใช้นะ Life Mental ไลท์ บวกหน่อย Mental Red พักครึ่งก่อนนะ ไปต่อ Light Mental Alpha Light Red Light เฮ้ไฟวิ่ง Mental เฮ้ทำไม เพราะได้ใช้ไง Hat Red Blue Mental Mental Alpha Boot อันสุดท้าย อ๋อ สรุปเราได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไปดูกันเราได้ได้อะไรบ้าง คุณไม่สามารถนั่ง เอฟ หนึ่ง ลุ้นกันครับ บุ๊กนี่ไม่เกี่ยวนะ บุ๊กคือได้อะไรวะ บุ๊กคือหนังสือนี้ มา แฮท ปิดหน้านี้ก่อน แฮท โอเค ได้เลย โอ้ หมวกอันนี้ครับ อะไรก็ไม่รู้อะ ไปต่อ แฮท โอเค ว่า หมวกสอง Accessory ได้อะไร ปลา ไป Shadow Weapon King Bird เย่ได้แล้วสิบ เอ็ม ครับ ไม่ถึงสิบมั้ง Shadow Weapon Ancient เย่ได้คู่นี้พอดีเลย Hat ไม่เวิร์กนะ ได้ที่สองอันได้ปากปลา King Bird กับ Ancient นะครับ เดี๋ยวไปตีบวกกัน ไปต่ออีกห้าสิบ เท่ากับเราลงทุน สี่พันห้าร้อย นะครับ ได้คืนประมาณ สองอันนี้มันอย่างละกี่ เอ็ม ไม่รู้ ไป search ดูข้างนอก Fish in Mouth King Bird Shadow นะ Search King King Bird ก่อน K I N G B I R D King Bird King Bird ขายกันยี่สิบเหรอ บ้าบอ บวกเจ็ด King Bird สามหก โอ้โห เท่าทุนว่ะ เพราะว่า King Bird เฉยๆนี่ แจมแจม ถ้าบวกแปดนี่ขึ้นไปห้าสิบห้าเลยนะ King Bird เนี่ย แต่นี้ไม่บวกก็คือ ได้มา ยี่สิบ เอ็ม ในตลาดนะ ส่วน Ancient Shadow A N C I E N T S H A D O W Ancient Shadow ก็คือ แปด เอ็ม โอ้เราได้ ยี่สิบแปด เอ็ม เท่าทุนว่ะ เฮ้ย เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ไม่รวมยาเนี่ย Fish in Mouth อีกกี่ล้าน Fish in In ตัวใหญ่ Fish in Mouth สองล้าน ได้วิงวันอีก สามล้าน Mental อันละหมื่นห้า คาฟ้า โอ้ย คุ้มว่ะรอบนี้ ไปต่อครับ เก็บใส่รถก่อน เพราะวิ่งวันเนี่ยได้ใช้แน่ๆล่ะ สามล้าน โอเค เลดบูทอีก คุ้มครับ คุ้มวันนี้ King Bird Ancient หมวกสามอัน หมวกปลา ให้ปากปลา อันนี้ทำอะไรได้เนี่ย คอสตูม ไม่มีอะไร สรุปว่าเราคุ้มทุนนะครับ ไม่เจ๊ง ไม่เจ๊ง ไปต่ออีก ห้าสิบใบ สองหมื่นสอง อ่ะ เอาประมาณนี้นะครับ น้ำหนักเกิน ขยะทั้งนั้น มา พวกนี้ยังใช้ได้นะ ซื้อหรือยังอ่ะ มา ห้าสิบใบ ไปครับ ลุย Mental เอ จี ไอ Mental เอ จี ไอ Mental Booster Light Mental Alpha Alpha เอ จี ไอ Shadow มาแล้ว Mental Red Alpha Mental Stop ก่อน ติดกันเกิน มาต่อ Light Light Blue Mental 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 จี ไอ Alpha Holy Armor Alpha เอ จี ไอ Light Alpha โอ้ ไม่มีอะไรเลยอันนี้ Alpha เกลือมากอันหลังเนี่ย Alpha Light Blue ไฟวิงพอได้ Mental โอ้ ชุดหลังนี่เกลือสุดๆ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เราก็ สรุปก็คือได้ของไปขายนะ ได้เท่าไหร่ก็ไปดูกันเอานะครับ เราได้ King Bird กันมา ประมาณ ยี่สิบ กว่า M แล้วก็ Wing One สองอัน หก M นะครับ ปากปลาหนึ่ง ปากปลา สอง M ประมาณนี้ สามสี่สิบ M ได้นะครับ เรายังไม่ได้เปิดเลย ขอเปิดก่อน สองสอง Shadow กับ Weapon เราได้ เด็กนะครับ กับ Lucky Lucky มันเท่าไหร่กับเด็ก เซิร์ชดูหน่อย Dexterous เด็กเธอ ค้นหารายการ ประมาณล้าน ประมาณสองล้านนะครับ อามอ ประมาณสองล้าน ส่วน Lucky Weapon คงไม่ work L C K Y Weapon ไม่ work ไม่ work แต่เราได้ King Bird กับ Ancient มาแล้ว เราต้องไปบวก นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ก่อนครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตาม